สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirlstarot นะคะ วันนี้ก็อยู่เค้กเช่นเคย แล้วก็คลิป Energy Check In นะคะ ซึ่ง น่าจะเป็นเรื่องราวที่ดีมากๆเลยนะคะ เป็นเรื่องของคนสองคนนะคะ คือไพ่ Energy รวมเนี่ย ตอนนี้นะ คือไพ่ The World นะคะ ก็คือการเริ่มต้นหรือว่าจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์นะคะ หรือเป็นการเริ่มต้นของความสัมพันธ์ระหว่างคนสองคนที่มันกำลังจะ เป็นไปได้ดีอะไรอย่างเงี้ย คล้ายๆคนที่รู้จักกันมา สักพักแล้ว ทำความรู้จักนิสัยใจคอมาสักพักแล้ว แล้วตอนนี้ก็คืออยู่ในจุดที่ เหมือนกับ พูดคุยกันศึกษาดูใจกัน หรืออาจจะใช้คำว่าคบกันแล้วก็ได้นะคะ ก็คือเป็นอีกจุดหนึ่งที่ความสัมพันธ์มันกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นมั่นคงขึ้น ชัดเจนขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ Energy the World โอเค ฝั่งเขานะคะ Energy เขาตอนเนี้ยคือ Four of Wands นะคะ ก็คือ เขามีความรู้สึกว่าเขาพร้อมแล้วที่จะมีครอบครัว มี คู่รัก มีแฟน มีคนที่อยู่ข้างๆในฐานะแบบว่า life partner อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือพร้อมมาก พร้อมที่จะแบบ build พร้อมที่จะสร้างไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย กับคนคนหนึ่งที่ตัวเขาน่าจะศึกษาดูใจอยู่ ซึ่งก็คือ energy ของฝั่งคุณนั่นเองเนาะ energy ฝั่งคุณเนี่ยเป็น energy judgment นะคะ เหมือนตัวคุณน่ะ รอคนคนนี้มานานแล้ว คือรอมาทั้งชีวิต รอที่จะได้เจอคนที่ใช่ คนที่เรารักเขาแล้วเขาก็รักเรา รอความชัดเจน รอการขอแต่งงาน รอการแบบได้พัฒนาความสัมพันธ์น่ะ แล้วเหมือนตอนเนี้ยมันก็มาถึงอะค่ะ เหมือนคุณรอ เค้กยกตัวอย่างเช่น เหมือน energy คุณน่ะ รอให้เขาชัดเจน หรือรอให้เขาขอเป็นแฟน หรือขอแต่งงานอะไรอย่างเงี้ย วันเนี้ย energy นะมันมาถึงแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณก็รู้สึกว่า ขอบคุณความอดทนของตัวเอง ขอบคุณแบบว่า ทุกสิ่งทุกอย่างอะที่ทำให้คุณได้เจอกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่ง energy มัน mutual นะ มันเหมือนกันนะคะ คือค่อนข้างดีเลย เค้กอ่านไปแล้วเค้กก็ยิ้มไป energy <laughs> พูดไม่ถูกเลยอะ เหมือน energy ของคนที่ขอกันเป็นคู่ชีวิตอะ เหมือนเขาขอคุณแต่งงานอะ แล้วคุณก็ตอบตกลงประมาณเนี้ย energy แบบเหมือนกันเลยอะนะคะ คราวนี้ มาดูกันว่าตัวเขาเนี่ยมองคุณยังไง ตัวเขาเนี่ยมองคุณเป็นอนาคต เป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่เขากำลังจะทำต่อไปในอนาคตนะคะ ไพ่ Seven of Cups เนี่ยหมายถึงว่า คุณน่ะเป็นคนที่เขา มีใจให้และอยากจะทำอะไรหลายๆอย่าง ร่วมกันกับคุณทำเพื่อคุณประมาณนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการแบบ หาบ้านหาที่อยู่หาเงิน หาความมั่นคงและนำมาสู่ความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเป็นคนที่เขาอยากจะทุ่มเทแรงกายแรงใจ แล้วก็เงินเวลาอะไรอย่างเงี้ยให้กับคุณ นี่คือสิ่งที่เขาคิดอยู่ในหัวเวลาที่เขามองมาที่ตัวคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ในขณะที่ตัวคุณน่ะ เวลาคุณมองไปที่เขาอ่ะ คุณรู้สึกเหมือนคุณมองเด็กคนหนึ่งที่คุณอยากจะดูแลไปตลอดชีวิต ความหมายคือถ้าฝั่งคุณเป็นผู้หญิงเนาะ แล้วฝั่งเขาเป็นผู้ชายเนาะ ความหมายคือตัวคุณอยากที่จะ ดูแลเขาอะค่ะ ในฐานะภรรยาอะไรอย่างเงี้ยไปตลอดชีวิต เป็นคนที่ คือเขาจะอายุเท่าไหร่ก็ได้นะ แล้วก็เขาจะเก่งในเรื่องงานเรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรยังไงก็ตามอะ เป็นยังไงก็ตาม แต่ว่าเวลาที่คุณมองไปที่เขาอะ คุณจะรู้สึกว่า เขาควรที่จะดื่มน้ำให้มากกว่านี้นะ เขาควรจะกินอาหารตรงเวลานะ เขาควรจะอย่างนั้นจะอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย คือคุณน่ะมี energy ของความเป็น feminine ความเป็นแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากจะดูแลเขาประมาณเนี้ย เหมือนคุณอยากดูแลเด็กคนหนึ่งอะ ประมาณนั้นนะคะ มันเป็น energy แบบนี้อะนะ เหมือนตัวเขาไม่ค่อยใส่ใจตัวเองเท่าไหร่อะไรประมาณเนี้ย อาจจะยุ่งเรื่องนั้นเรื่องนี้ อ๋อ โอเค ขอย้อนกลับไปฝั่งเขาอีกนิดนึง เวลาที่เขามองมาที่คุณน่ะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีความพยายาม อยากได้อะไรก็คือเหมือนกับพยายามทำด้วยตัวเอง แล้วก็เป็นคนที่มี goals มีเป้าหมายในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ แล้วก็เป็นคนที่ไม่น่าเบื่อสำหรับเขา มีเรื่องอะไรใหม่ๆมาเล่าให้เขาฟังตลอดอะไรเงี้ย แล้วก็พอใน energy ฝั่งคุณที่มองเขาเนี่ยนะคะ มีเพิ่มเติมคือคุณรู้สึกว่า คุณสามารถฟังในสิ่งที่เขาพูดได้ไม่เบื่อเลย ไม่ว่าเขาจะเล่าหรือเขาจะบ่นหรือเขาจะดุหรือเขาจะอะไรอ่ะ คือแค่คุณได้ยินเสียงเขาอ่ะ คุณรู้สึกดี ชอบที่จะฟังเขาพูด เคไม่รู้ว่าเขาเป็นคนพูดมากหรือพูดน้อย แต่ว่าเครู้สึกว่าคุณชอบที่จะฟังในสิ่งที่เขาพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากเล่าอะไรก็เล่ามาอะไรเงี้ย ประมาณนั้น ตัวเขาเนี่ยนะคะ เวลาเขามองมาที่ความสัมพันธ์นี้ระหว่างคุณกับเขาอะ คือมันเป็นไพ่3ดาบ ที่เป็นดาบปักหัวใจอะค่ะ ไม่ต้องตกใจนะ มันเป็น energy ที่เวลาเขามองมาที่ความสัมพันธ์เนี้ย เขารู้สึกว่า ความสัมพันธ์เนี้ยมันผ่าน ช่วงเวลาผ่านเรื่องราว ผ่านเหตุการณ์อะไรหลายๆอย่างมาระหว่างคุณกับเขาอะ อาจจะ ระหว่างทางอะค่ะ มันมีอุปสรรคไหม มีการทะเลาะกัน มีมือที่3หรือเปล่า มีนั่นมีนี่ คือมีอะไรหลายๆอย่างเกิดขึ้น และเขารู้สึกว่า หลังจากเนี้ย ความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่ควรจะเต็มไปด้วยดาบอีกแล้ว คุณกับเขาควรที่จะเหมือนกับร่วมมือกัน แล้วก็ดึงดาบออกจากหัวใจ เหมือนคล้ายๆกับพยายามรักษาแผลใจไปพร้อมๆกัน เดินไปข้างหน้าด้วยกัน อะไรประมาณเนี้ยค่ะ ความสัมพันธ์นี้เค้กไม่รู้ว่ามันเริ่มจากไอ้จุดเริ่มต้นน่ะนะของความสัมพันธ์น่ะ มันมาจาก จุดที่มีใครคนใดคนหนึ่งเพิ่งอกหักมาหรือเปล่า หรือว่าต่างคนต่างอกหักมาแล้วคุณสองคนก็มาเจอกันอะไรเงี้ย มันเริ่มจาก heartbreak ในตอนแรกๆอะไรเงี้ยค่ะ ประมาณนั้น มันก็เลยเป็นสิ่งที่เวลาเขามองมาที่ความสัมพันธ์น่ะ เขาเลยรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยต้องการการฮีล จากคนสองคนที่ร่วมมือกัน ซึ่งก็คือคุณแล้วก็เขา อะไรประมาณนี้ เพื่อที่จะดึงดาบออกจากหัวใจ หัวใจจะได้กลับมาแบบ ไม่มีแผล แล้วก็เต้นได้แบบปกติ มีความสุข อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในขณะที่ตัวคุณน่ะ เวลาคุณมองมาที่ความสัมพันธ์เนี้ย คุณรู้สึกว่า มันมีความ เขาเรียกอะไร เค้กขอใช้คำว่ามันไม่น่าเบื่อ ในแต่ละวันน่ะ คุณไม่เคยรู้สึกว่า ความสัมพันธ์เนี้ย มันจะจางหายไปจากชีวิต หรือว่ามันจะน่าเบื่อ หรือมันจะไม่มีอะไรตื่นเต้น อะไรอย่างเงี้ย คือคุณไม่ได้รู้สึกแบบนั้นเลย คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันมีอะไรใหม่ๆ มีอะไรที่มันท้าทายเข้ามาให้คุณตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา เค้กไม่รู้ว่าระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันมีอะไรที่แตกต่างกันมากหรือเปล่า คือถ้าแตกต่างกันมากเนี่ยมันก็จะ challenge หน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือฝั่งเขาอ่ะมีอะไรที่คุณรู้สึกว่า คุณจะต้อง active ตัวเอง ต้องเก่ง ต้องสวย ต้องหล่ออยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย เพื่อที่จะแบบว่า เอาเขาให้อยู่หมัดอะไรเงี้ย มัดใจเขา มัดความสนใจเขาอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ความสัมพันธ์เนี่ยเครู้สึกว่าคุณสองคนมีการ ในมุมมองคุณน่ะนะ รู้สึกว่ามีการพูดเล่าหรือว่าคุยกันค่อนข้างเยอะ หรืออาจจะเป็นฝ่ายตัวคุณนะคะที่ เปิดเผยตัวตนให้เขาได้รู้จักผ่านการเล่าเรื่องของตัวเองให้เขาฟัง ปรึกษาเขาเรื่องนั้นเรื่องนี้ แล้วคุณเล่าเกี่ยวกับชีวิตตัวเองอะให้เขาฟังค่อนข้างเยอะ เพราะงั้นในความสัมพันธ์เนี้ยมันก็เลยเหมือนกับ เป็นความสัมพันธ์ที่คุณจะสามารถเล่าหรือว่าพูดอะไรก็ได้ แล้วก็คุณค่อนข้างเชื่อใจเขามากๆเลยด้วย คราวนี้สิ่งที่ตัวเขาอะค่ะ รู้สึกว่าเขานำมาสู่ความสัมพันธ์เนี้ย คือความรัก เค้กไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้เป็นยังไงนะ แต่ว่า สิ่งที่เขาคิดและเขารู้สึกตอนเนี้ย สิ่งที่เขานำมาสู่ความสัมพันธ์เนี้ย คือความรักและความมั่นคงนะคะ Queen of Cups เนี่ยคือ รักมั่นคง รักแบบรักด้วยหัวใจอะ อาจจะมีบ้างนะที่เขาอารมณ์อ่อนไหวอะ แต่ไม่รู้ว่าเขาแสดงออกไหม แต่ว่าเวลาที่เขาอารมณ์อ่อนไหวอะ คุณน่าจะสัมผัสได้ แล้วก็ในฝั่งของคุณน่ะ คุณรู้สึกว่า สิ่งที่คุณนำมาสู่ความสัมพันธ์เนี้ย คือการตั้งคำถาม คุณอาจจะชอบถามนั้นถามนี้เยอะอะไรอย่างเงี้ย วันวันหนึ่งอะถาม เดี๋ยวก็ถามเรื่องนั้น เดี๋ยวก็ถามเรื่องนี้ เหมือนคล้ายๆชวนคุยอะค่ะ แต่บางครั้งคำถามคุณมันอาจจะผิดที่ผิดเวลา หรือว่าผิดจังหวะกับตอนที่เขาอาจจะกำลังยุ่งหรืออะไรอย่างงี้หรือเปล่า เลยอาจจะทำให้มีการ miscommunication หรือว่าคุยกันแล้ว เข้าใจผิดได้อะไรเงี้ย ก็เลยเกิดการงอนแล้วก็ทะเลาะกันอะไรประมาณเนี้ย เพราะว่าเอาจริงๆเขาเป็นคนที่แอบเซนซิทีฟอยู่เหมือนกันนะ เพราะงั้น เวลาที่คุณจะพูดหรือถามอะไรอาจจะต้องคิดก่อนถามนิดนึง คิดก่อนพูดนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ คุณก็เลยรู้สึกว่าตัวเองอ่ะเป็นคนที่นำความดราม่าหรือว่านำความวุ่นวายอ่ะเข้ามาในความสัมพันธ์ตลอดเลยอะไรเงี้ย คราวนี้สิ่งที่ตัวเขารู้สึกว่ามัน challenge นะคะ ไพ่คืออะไรรู้ไหม Two of Cups 2ถ้วย สิ่งที่เขารู้สึกว่ามัน challenge สำหรับเขาก็คือ การรักคุณ คือคุณอาจจะรู้สึกว่าไอ้การรักคุณน่ะมัน challenge ตรงไหน ลองถามใจตัวเองดูดีๆว่าการที่เรารักคนคนหนึ่งอะรักแบบ vulnerable หมายถึงว่า รักแบบเปิดใจรักอะค่ะ รักในทุกๆอย่างที่เป็นอีกคนหนึ่งอะ เอาจริงๆมันยากนะ เพราะมันจะรักทางด้านดีและด้านไม่ดีถูกไหม สำหรับเขาอะ เขาอาจจะไม่เคยรักใครแบบที่เขารักคุณตอนนี้อะค่ะ มันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่แบบ เฮ้ย นี่เรารักคนคนนี้ว่ะ คือเขารักคุณอะ มันก็เลยแบบกลายเป็นเรื่องที่เครู้สึกถึง energy ที่มันแปลกใหม่ เขารู้สึกว่า เขาใช้เวลานานเหมือนกันนะในการยอมรับความรู้สึกนี้ว่าเขารักคุณน่ะ แล้วรักมากด้วย รักแบบเป็นคู่ชีวิตอะรัก คราวนี้เขาเลยรู้สึกว่า การยอมรับแบบว่ายากแล้ว คราวเนี้ยยอมรับกับตัวเองอะยากแล้ว การจะต้องมายอมรับกับคุณอีกว่าเขารักคุณนะ อย่างเงี้ย แล้วก็ สิ่งที่เขาต้องทำต่อไปคือ เขาจะรักคุณอย่างไร ให้ทั้งคุณและเขาอะมีความสุข มันก็เลยกลายเป็นสิ่งที่แปลกใหม่แล้วก็ท้าทายสำหรับเขา แอบคิดหนักอะไรเงี้ยค่ะ แต่หัวใจอะรู้สึกแล้วว่ารักมากๆ รู้สึกอบอุ่นเวลาอยู่ใกล้อะไรเงี้ย ซึ่ง รู้สึกเหมือนกันเลยกับคุณ ไพ่ฝั่งคุณเป็นไพ่ Six of Cups นะคะ 6ถ้วย สิ่งที่คุณรู้สึกว่ามัน challenge หรือว่าสิ่งที่รู้สึกว่ามันแบบแอบท้าทาย หรืออาจจะ หนักหน่วงสำหรับคุณเหมือนกัน ก็คือการที่ เวลาคุณรักเขามากเหมือนกัน เวลาที่คุณรักคุณชอบเขามากๆเนี่ย คุณจะอยากทำทุกๆอย่างให้เขาไปหมด เช่นแบบถ้าเขาเมื่อยคุณอยากนวดให้ อยากเขาทำงานกลับมาคุณอยากหาน้ำเย็นให้ดื่ม ทั้งที่คุณเองก็เหนื่อยเหมือนกัน อย่างเงี้ยค่ะ แต่คุณอยากจะทำให้เขาทุกๆอย่างเลย แบบเตรียมเสื้อผ้า เตรียมรองเท้า เตรียมสูท เตรียมกระเป๋าไปทำงาน เตรียมทุกอย่างให้ เตรียมอาหาร อะไรอย่างเงี้ย คุณรู้สึกว่าคุณน่ะอยากทำทุกอย่างให้เขาไปหมดเลย ซึ่งไอ้ความอยากเนี้ย มันหลายๆครั้งอ่ะ มันอาจจะเหนื่อยได้ หรือความสม่ำเสมออ่ะ ที่มันต้องมีในอนาคตอ่ะ คุณอาจต้องทำไปอีก 10-20 ปี อะไรประมาณเนี้ย ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ท้าทายสำหรับคุณเหมือนกัน เพราะว่า energy เนี่ย เค้กรู้สึกว่าคุณน่ะเคยคิดไหมว่าคุณจะต้องทำให้เขาแบบเนี้ย หลังจากแต่งงานน่ะไปอีก 20 ปีนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนั้นน่ะ ซึ่งแต่ถามว่า คนทั้งคู่อ่ะ ทั้งคุณและเขาอะมีความกลัวไหม เค้กรู้สึกไม่มีความกลัว มีแต่ความรัก แล้วก็มีแต่ความรู้สึกแอบกดดันตัวเองอ่ะ ในเชิงที่ว่าเราอยากจะทำมันให้ดีที่สุด อยากรักเขาให้ดีที่สุด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะเค้กรู้สึกว่าคุณน่ะค่อนข้างที่จะ รักแล้วก็เป็นห่วงเขามากๆ อยากทำทุกอย่างให้เขาให้มันดีหมดเลย อะไรอย่างเงี้ย อยากทำเพื่อเขาอะ energy อะ ประมาณนี้ คราวนี้สิ่งที่เขาเนี่ยอยากให้เกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้ ตอนนี้นะคะ มากที่สุดก็คืออะไรรู้ไหม ไพ่ The Hermit เขาขอเวลาหน่อย ขอเวลาในการ อยู่คนเดียวแล้วคิดว่าเขาจะพูดกับคุณยังไง เพราะว่าตอนเนี้ย เขายอมรับกับหัวใจตัวเองแล้วว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ แล้วก็ดีไม่ดีอาจจะยอมรับหรือว่ามีการบอกครอบครัวเขาแล้วด้วยว่าเขา รู้สึกยังไงกับคุณ หรือว่าคิดยังไงกับคุณ หรือจะแต่งงานกับคุณอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่หลังจากเนี้ยคือเขาจะขอเวลาในการเตรียมตัวเขาเอง เพื่อที่จะ พูดทุกๆอย่างกับคุณแบบนี้อะไรเงี้ย ในขณะที่ energy คุณตอนเนี้ยนะคะ ที่สิ่งที่อยากให้เกิดขึ้นที่สุดสำหรับคุณนะ คือ คุณอยาก มันมี คือ King of Pentacles เนี่ย มีหลายความหมายมาก หนึ่งคือคุณอยากให้หน้าที่การงานคุณมันมั่นคงกว่านี้ 2 คุณอยากซื้อบ้าน หรืออยากต่อเติมบ้าน อยากขยายบ้าน อยากซื้อบ้านใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ 3 ตัวคุณอยากแต่งงานแล้ว คืออยากให้เขาแต่งวันนี้เลยอะไรประมาณนี้นี่คือสิ่งที่คุณอยากให้เกิดขึ้นเค้กไม่รู้ว่าตรงกับข้อไหนนะคะ คราวนี้ไพ่ใบสุดท้ายที่เป็น outcome หรือว่าผลลัพธ์ของความสัมพันธ์นี้ ก็คือ Nine of Pentacles อย่างที่เค้กบอกไปตัวเขาอะน่าจะขอคุณแต่งงาน หรือเป็นฝ่ายคุณที่ขอเขาแต่งงานนะคะ น่าจะมีการขอให้ย้ายไปอยู่ด้วยกัน หรือขอแต่งงาน ขอให้ใช้ชีวิตร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เค้กรู้สึกว่ามันไม่ใช่การขอเป็นแฟน แต่มันน่าจะคุณสองคนน่าจะศึกษาดูใจกันมาแล้วอะ energy คือคนที่คุยกันมาแล้ว หรือเป็นแฟนกันมาแล้วอะค่ะ ดังนั้นน่าจะเป็นการขอแต่งงานหรือว่าขอหมั้นอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า หรือขอให้ย้ายไปอยู่บ้านเดียวกัน ย้ายไปอยู่คอนโดเดียวกันประมาณนี้นะคะ อันนี้คือผลลัพธ์นะคะ ซึ่งเป็น energy ที่ดีมาก น่าจะเป็นเรื่องราวของ Soulmate นะคะ หรือว่าถ้าเป็น Twin Flame ก็น่าจะเป็น Twin Flame ที่ Reunion แล้วอะไรประมาณนี้นะคะ คราวนี้เรามา confirm กันดีกว่าว่าฝั่งคุณนะคะ ฝั่งคุณเนี่ย ตัวคุณน่าจะมีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะ เป็นคนธาตุดินนะคะ ก็คือพฤษภกันย์มังกรนะคะ หรือถ้าจะมีเขาเรียกอะไรอะ อย่างอื่นน่ะ หมายถึงว่าลัคนาราศีอื่นเนี่ย น่าจะเป็นมีความเป็นแม่นิดนึงเนี่ย ก็จะเป็นตุลกรกฎประมาณนี้ฝั่งคุณนะคะ ส่วนฝั่งเขาอะ ฝั่งเขาเค้กรู้สึกว่าน่าจะเป็นธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ หรือตุลประมาณนี้นะคะ หรือสิงห์นะคะ ฝั่งเขานะ โอเค ครบถ้วน ขอบคุณมากๆที่เข้ามาฟังนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ